ค่ะขออนุญาตน้องรีวิวนะคะ อันนี้ก็มาหาเป็นทรงผมนักเรียนนะคะ หน้าม้าเดี๋ยวอลองใส่ดูซิว่าใส่เป็นไหมก็คือต้องปรับขนาดก่อนนะ ขนาดอยู่ด้านหลังอะที่เป็นตะขอสองฝั่งอะค่ะ นี่เลยใช่ คือต้องปรับให้มันมันเข้ากับขนาดของหัวของแต่ละคนอะคือมันมันจะได้ไม่หลุดเนี่ยก็คือตะขอตะขอตัวสองฝั่งนี้ค่ะ จริง ๆ ต้องเก็บผมนะ แต่พอดีจะจะไปโกนจริงใช่ไหม
จะไปโกนค่ะ
อ๋อพอดีน้องจะไปโกน คือถ้าโกนไม่ต้องไม่ต้องใส่เน็ตก็คือสวมได้เลยอ่ะลองใส่ดูซิว่าใส่ออกมาแล้วจะประมาณไหน คือทรงนี้ใส่ไปโรงเรียนได้นะคะ มัดรวบอะไรได้หมด คือเป็นวิกหน้าม้าสีดำค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเข้ม คือเราสามารถที่จะใส่ไปโรงเรียนได้ไม่ไม่ผิดระเบียบนะคะ แล้วก็ติดโบติดกิ๊บติดอะไรได้หมดเลย น่ารักอยู่นะ มัดรวบข้างหลังได้นะคะ ทรงเนี้ย ข้างหน้าก็จะประมาณนี้ คือเราก็ดึงตัวตัวหน้าม้าเราดึงให้มันได้ช่วงตามขนาดของของหน้าแต่ละคน คิ้วตามคิ้วระดับคิ้วของเราอะให้มันแบบไม่ไม่ไม่เด๋อเกินไป สะบัดได้นะ คือเวลาเราใส่เราใส่ให้มันแน่นๆสะบัดได้อะไรได้ปกติ มันมีความเนียนที่สูงแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยค่ะ รุ่นนี้ก็สำหรับคนที่กำลังมองหาวิกผมไปใส่ไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าใส่เสริมบุคลิกหรืออะไรก็ได้ ไม่ต้องเป็นนักเรียนก็ได้นะคะ ผู้ใหญ่เด็กผู้ใหญ่ใส่ได้หมดเลยนะสามขวบขึ้นไปใส่ได้ หนักไหม
ไม่ค่ะ
อืมมันก็จะเหมือนผมของเรานั่นแหละมันก็จะหนาๆอ่า
ธรรมดานุ่มลื่นมาก
คือมันดูธรรมชาติมันรีดได้นะ ก็คือใส่บนหัวเราแล้วก็หนีบไฟอ่อนๆได้เลย ไม่ต้องใช้น้ำยาก็รีดได้หวีได้อะไรได้ปกติ คือยิ่งหวีมันจะยิ่งสวยนะ มันจะมีแบบความความเป็นธรรมชาติที่ที่สูง ใช้หวีทั่วไปหวีก็ได้ เส้นไหมสวยนะ เนี่ยคือพี่ป๊อปเปิลขออนุญาตจับดูตัวเนื้องานให้ดูนะคะ เนี่ย รุ่นนี้คือสีเขาอาจจะดำหน่อย คืออย่างบางคนเขาอยากได้ดำๆเลย เพื่อที่จะใส่ให้มันดูแบบว่าเหมือนเหมือนผมของเราที่ที่เป็นแบบผมจริงอะไรเงี้ยค่ะ แต่มันก็จะมีสีที่แบบเป็นสีดำธรรมชาติโคกๆหน่อย น่ารักอยู่นะ ได้ได้ ยาวไหม มันมัดข้างหน้าขึ้นได้นะ แต่ว่ามันมันต้องมีผม คือถ้าเรามีผมข้างหน้าอยู่มันจะเสยขึ้นแล้วมันจะเนียน แต่อันนี้ก็ได้ก็น่ารักดี
สวยอ่ะ
อืม มันยาวพอดีพอดี
เหมือนผมจริงเลย
อืม น่ารักสะบัดหัวได้สบายเวลาโดนลมโดนอะไรมันมีความพิ้วนะคะ เนี่ย คือมันดูแบบว่าไม่ไม่ปลอมอ่ะ
ดูไม่ใช่ ไม่ใช่วิกเลยอ่ะ
เออ ดูไม่ใช่วิกใช่
ผมสวยมาก
น่ารัก สวยดี
นักเรียนก็จะไปจ้า
<laughs> ใส่ไปโรงเรียนใส่มันใส่ได้ทั้งวันเลยนะ
นี่ผมยาวจัง
มันไม่อบหัวนะ คือมันถ่ายเขาเรียกอะไรนะ ตัวหมวกมันเป็นลูกไม้อ่ะ คือเวลาเราซักไปมันจะนิ่มแล้วมันระบายอากาศ มันไม่บาดหนังศีรษะด้วย มัดถักเปียอะไรไม่งอไม่เสีย ค่ะ ก็ขอบคุณน้องมากนะคะ นี่ขออนุญาตแบบว่าถ่ายไว้ให้ให้เพื่อนๆแฟนเพจได้ชมกันใน TikTok ใน YouTube นะคะ เดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลนะเอาไปลงไว้ให้ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักอยู่นะข้างหน้าก็น่ารักแอบถ่าย